สิล็อกเลย
กอดปั๊บโลดบ่ครับ
กอดปั๊บ
โอ
บานถ้ากบบ่พร้อมปั๊บ้มันสิกลางๆอยู่สิ คือจังสิถือว่าพร้อม 100% นี่เห็นบ่
อันไหนครับอันไหนครับ
ท้องมันสิอยากมุมๆ
สวัสดีครับหนุ่มอีสานออนทัวร์นะครับมื้อนี้กลับมาเยี่ยมฟาร์มกบของงานพี่เขียวนะครับ มาซื้อ <laughs> พันธุ์กบนำเพิ่นนะครับกะสิลองเลี้ยงเบิ่งเป็นเทื่อแรกนะครับอันนี้เขียวเพิ่นพาอันย่างเบิ่งฟาร์มนะครับ กะ อันนี้เป็นพันธุ์นั้นพันธุ์กบเป็นหน้าผสมนิดหน่อยเขียวเนาะ
แม่นแม่นแม่นเป็นพันธุ์กบนาผสม กบนาผสมกบพันธุ์
ครับ เพิ่นก็เลี้ยงหลายอย่างนะครับ มันผสมผสานกันไปเพิ่นเฮ็ดคักอีหลี
คือบ่อนี่เป็นกุ้งฝอยกับหอยขม
พุ่นน่ะ
เหมือน
โอ้อยู่บ้านโพธิ์สง่าเด้อครับซื้อบ้านแม่นบ่
มันท่าโพธิ์ศรีมันอยู่กึ่งกลางท่าโพธิ์ศรีกับโพธิ์สง่าแต่ตำบลเดียวกัน
บ้าน ครับ
ตำบลท่าโพธิ์ศรี
อยู่อำเภอเดชอุดม แม่นบ่
แม่น
<laughs> บัดนี้ อันซื้อไปแล้วเอาลงบ่อได้โลดบ่ครับรึจั่งใด
ได้ครับเอาลงบ่อได้เลยก็ซื้อไปแล้ว
บ่ให้หัวอาหารบ่ครับรึจั่งใดให้
ให้หัวอาหารเป็นหัวอาหารปลาดุกคืออยู่นี่เน้นหัวอาหารปลาดุก
ปลาดุกน้อยบ่ครับรึปลาดุกธรรมดา
แม่น ถ้าตัวใหญ่เฮาก็ใส่ปลาดุกใหญ่
ครับ
ถ้าตัวน้อยใส่ปลาดุกน้อยถ้าสมมุติว่ามันใหญ่เป็นบ่าวเฮาก็ใส่ปลาดุกกลางมันสิมีสาม พันสามอย่างมันซะ
ครับ
ดุกน้อยดุกกลางดุกใหญ่
บัดนี้ตัวที่ผมซื้อไปตัวละ2 บาทนี่อันได้ใส่ปลาดุกน้อยบ่ครับ
ปลาดุกน้อย รุ่นนี้ปลาดุกน้อยครับ
อ๋อ
เป็นหยังยังว่าใส่อาหารปลาดุกเพราะว่าอาหารปลาดุกมันสิถือกันสอบหนึงเกือบได้2สอบตัวหนึง700กว่าตัวหนึง
ครับ
400มันก็เลี้ยงใหญ่คือกันแต่มันซ่ามันซ่ากันนิดนึง
ครับ บัดนี้อ้ายเขียวอันแนะนำวิธีเฮ็ดบ่อเด้อครับพาไปเบิ่งอันวิธีเฮ็ดบ่อเลี้ยงแบบบ่อดินนะอันผมขุดแล้วล่ะแต่ว่า จักสิมันสิคือของเจ้าหรือบ่ <laughs>
คือแต่ก่อนนี่บ่อเลี้ยงสิเฮ็ดเป็นบ่อดินอยู่ บ้านคือเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นเครื่องน้ำเครื่องดินบ้านนี่
เนี่ยคือเปลี่ยนครับ
ก็สิเปลี่ยนเพราะว่า นี่หมองนี้เคยเลี้ยงบ่อดินสุดนี่บ้านนี้มาเลี้ยงกุ้งบ้านนี้
ครับ
นี่บ้านมันเฮ็ดเป็นเครื่องบ่อเครื่องโถเครื่องน้ำนี่ มันเฮ็ดเป็นแบบนี้
ดีกว่ากันบ่ฮึ่งใดครับ
มันดีหยังแบบนี้มันบ่ได้ถ่ายน้ำมา
โอ้
ถ้าไปให้บ่อดินมันสิถ่ายน้ำมันบ่ล่ะ
ครับ
คือตัวนี้มันบ่ได้ถ่ายน้ำมันเพราะว่าเขามีสายอยู่แล้ว นี่
มันสะดวกกว่ากันเนาะ
แม่นมันสะดวกกัน
มันก็โตงามกว่ากันพร้อมเดะครับผมว่า
แม่นแม่น
เบิ่งมันโต อันนี้โตจักบาทครับนี่ขายเป็นโลบ่
แต่รุ่นนี้ขายเป็นโลครับ
โลเท่าไหร่ครับโล
โล 150ครับมื้อนี้
ผสมกันบ่ตัวน้อยตัวใหญ่จั่งซี้บ่
แม่นแม่น
มันบ่แม่นตัวน้อยเบิดเดะครับ มันมีตัวใหญ่นำพร้อม
เออมันมีตัวใหญ่
โอ้คักอีหลี
บ้านคือผู้ซื้อไปก็ไปคัดเอานะ
ครับ ไปคัดบ่อเอาเนาะ อย่ามันกินกันเนาะ
แม่น
ว่าคันตัวนี้มันก็ใหญ่โพด <laughs> คันสิไปเลี้ยงก็เอาตัวน้อยกว่านี้จักหน่อยหนึ่งอยู่ดอก
เออ
แต่ว่าส่ำนี้ก็ ฮ้วย คันผู้อยากได้พันธุ์เร็วแหน่ก็อันนั้น
ถามว่าเนี่ยประเทศพัฒน์บ่โดน
คือบ่ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปโลดซั้น <laughs>
อาศัยต้นทุนต่ำ
บัดนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายเท่าใดครับ
ขายคู่ละ 200 แม่นตัวละ100
คู่ละ 200 อืม ครับ ก็สิ นี่ตัวนี้ก็ตัวละ 3 โลละ 550 คือกันแม่นบ่ครับ
แม่นโลละ 50 มัน
บัดนี้คือเอาใส่อันนี้ครับ เอาใส่อันโฟมบ่ หรือใส่หยัง
ให้มันง่อยเพราะว่าคือกบแต่มันแช่น้ำอยู่เลยมันค่อยแข็งแรง
โอ้
ถ้าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่คือจังซี่เนาะถ้ามันบ่ย้านคนมันก็สิอยู่ง่อยเทิงไปเลย เวลาอันย้านคนจังโดดลงน้ำ
อืม
เฮ้ยเอาโฟมใส่แนวนี่
บัดนี้คันเป็นบ่อดิน คือผมขุดบ่อดินแล้วจั่งซี้ คือบ่อดินคืออันพี่เขียวเฮ็ดตอนนั้น ต้องเปลี่ยนน้ำมื้อละจักเท่าใดครับ
2-3 มื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง แต่ว่าถ้าในกรณีคือผู้บ่เคยเลี้ยงเนาะหมายถึงว่าบ่อใหม่เลยนี่ มันสิบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรค แต่บ้านคือนี่มันเลี้ยงมาหลายปี
อืม
เพราะว่าถ้าเฮ็ดบ่อดินบ้านนี้ มันสะสมโรคมัน เวลามันเป็นโรคมันรักษาบ่ได้
นี่บ่ล้างบ่อบ่ครับ บ่ได้ล้างบ่อบ่
แม่นบ่ได้ล้างบ่
อ๋อ
จังว่ามันเฮ็ดมาหลายปีจังมันได้เฮ็ดแบบนี้บาด
ครับ ว่ามัน อั่น พื้นที่มัน อั่น บ่อำนวยก็พร้อมกับปานนั้นล่ะ
แม่น
แถวผมนี่บ่ น้ำบ่ขังเดะ สิได้ใช้ผ้ายางนั่นล่ะคือ คันเป็นผ้ายางก็เฮ็ดจั่งซั้นบ่ครับ รึจั่งใด
แม่นแม่นที่เป็นกระสังบกแบบนี้
กะซังบกมันเลี้ยง มันบ่อันนั้นบ่ครับ มันบ่
แต่มันได้ถ่ายน้ำดูเลยเจ้าขี้คร้าน
นั่น
ถ้ากระสังบกนี่บ่เกิน2 มื้อ
น่ะ ก็บ่อดินบ่ดีกว่าติซั้น <chuckles>
แม่นบ่ดีกว่าถ้าเฮามีหมายถึงว่าเฮามีหน้าที่
ครับ
เพราะว่ากระสังบกหมายถึงเลี้ยงข้างบ้านข้างหยังก็ได้หมดล่ะมันสะดวกตอนนั้นแต่ว่าบ้านมันได้ถ่ายน้ำดูบ้าน
อืม ครับ บัดนี้ อั่น ผมอยากถามวิธี อั่น เพาะนี่แหมครับ เฮ็ดจั่งใด
นี่มาเบิ่งคือจังซี่นี่นี่ตัวนี้ผสมเลยนี่3คืนมันหนึ่งกล้องสิบ่เห็นดอก
เนาะ มันบ่ได้มีซูมเนาะ
มันตัวน้อย
อันนี้มัน เพาะแตกไข่แล้วบ่ครับนี่รึจั่งใด
แม่นเห็นบ่นี่ตัวมันนี่นี่มันได้3มื้อแล้วเริ่มกินอาหารมื้อเช้าเห็นบ่ มันนี่ก็
อันนี้เอาหยังให้มันกินครับ ไข่
ไข่ครับเนี่ยเห็นบ่ไข่แดง
ไข่แดงบ่
แม่นสิกินไข่
โอ้ ตัวน้อยน้อยนี่ครับ
แม่นสิกินไข่แดงอยู่ประมาณ3มื้อบางเขาจะเริ่มให้หัวอาหาร
โอ้
เพราะว่าออกมาใหม่ๆประมาณ3-4มื้อถ้าเฮาไปกินอาหารเลยท้องมันอืด
ครับ
มันตาย
อืม
มันต้องกินอาหารอ่อนๆซะก่อน
แล้วบัดนี้ อั่น ก่อนสิเอามาลงนี่เฮ็ดจั่งใดครับ บ่อ เตรียมบ่อจั่งเตรียมจั่งใด
เฮาเตรียมบ่อให้มันสะอาดล้างบ่อให้สะอาดอย่าเว้าง่ายถ้าเขาเคยผสมแล้วเนาะ
ครับ
มันสิมีกินข้าวกินหยังนี่ เฮาคือเฮาล้างเอาแปรงถูออก เฮาก็สูบน้ำใส่ประมาณ5เซนถึง10เซน
ครับ
พอกบยืนได้
บ่เลิก
บ่ให้เลิก
บ่ <chuckles>
บาดยามมื้อแลงมาเฮาก็เอากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาปล่อยลงบ่เห็นบ่นี่สปริงเกอร์นี่
อืม
ถ้าเปิดสปริงเกอร์ปั๊บบางทีฝนตกบ่
อันนี้ ครับ
จาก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 เลย
ทั้งคืนเลยบ่ครับ รึจั่งใด
กลางคืนบ่เฮาเปิดอยู่บ้าน2-3ชั่วโมง
อ๋อ
บาดเฮาก็ใส่บัก YouTube มันติล่ะกดเข้าเสียงกบเรียกคู่บ่มาตั้งข้างๆนี้
<chuckles> โอ้
มันสิฮ้องโอบอับโอบอับบาดม่วนอยู่นี่ก็กอดกันมื้อนึงมื้อนึงก็หล่นน่ะ
โคมกันติ โอ
ถือทุกมื้อมั้นตัวง่ายเพราะว่ามันมี YouTube
มี เทคโนโลยีเนาะ
แม่น
อั่น บัดนี้จักมื้อครับ อั่น จั่งสิเอาออกไป อั่น ใส่ อั่น บ่อ
กัดหาง
ตัดหางจักประมาณจักมื้อกะว่า
ประมาณ28ถึงเดือนหนึ่ง
โอ้ โอ้ มันอยู่ในบ่อจั่งซี้สิเลยบ่
แม่น
บ่ได้เปลี่ยนน้ำบ่ครับ
เปลี่ยนแต่ว่าบ่แม่นว่าเปลี่ยนเด้เฮาเพิ่มน้ำคือให้น้ำใหม่ดันน้ำเก่า
แน่
ถ้าในกรณีเฮาเปลี่ยนเลยมันมักตายมักนองน้ำคือเฮาปล่อยเขาเห็นบ่นั่นทางออกบ่นั่น
โอ้
คือให้น้ำเก่าล้นออกนะ
บัดนี้ ล้นออกแล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่จั่งซี้บ่
แม่นแม่น
อ๋อ แต่ว่าบ่ให้มันเบิด
บ่ให้เบิดถ้าเบิดตายโลด
ให้เหลืออยู่ประมาณนั้นท่วมหลังมือนี่บ่ครับรึจั่งใด
นอกโลด แม่นแม่น แม่นแม่น
บัดนี้ขี้อิหยังขี้เถ้าขี้ไข่อันนี้มัน
แม่นขี้ไข่น้ำ
เรากวาดออกบ่รึจั่งใดครับ
บ่คือพวกนี้ถือว่ามันเกิดจากมันก็สิค่อยเมื่อนี่มันเป็นคราบไข่มันเด้
อ๋อ ไข่ตัวมันแตกออกเนาะ
แม่นนี่เป็นเหยื่อไข่มันดีว่าไรมือก็เบิดนี่
มันกินบ่ครับ
มันสิกิน
โอ
นี่เห็นบ่สิ้กองอยู่นี่ มันเป็นคราบไข่มันนี่น่ะ ถ้าบางตัวมันแตกว่าท่านเบิดนี่
โอ้
มันเป็นคราบซากไข่มัน
โอ้ เห็นไหมครับ
อีกบ่เกิน4-5มื้อก็กินเบิดแล้วนี่
โอ้ บัดนี้เราให้ถี่ปานใดครับ อาหารอั่นไข่แดงคือว่า
คือรุ่นนี่ให้มื้อละเทื่อ
ต่อกันประมาณ
ประมาณ3มื้อบาดเขาจะให้เป็นหัวอาหาร
อ๋อ ให้หัวอาหารลูกปลาดุกนั่นเนาะ
แม่น มันสิมีเม็ดน้อยอยู่
ครับ ครับ
แต่เวลาเราต้องแช่น้ำก่อนนะอย่าเอาอาหารแห้งมาโรยลง
แช่ให้มันเปื่อยบ่
แช่น้ำให้มันอืดซะก่อน
อ๋อ
ให้มันอืดเต็มที่เพราะว่าถ้าเราเอาแห้งๆมาลงปั๊บยามหัวเรากินเข้าไปมันสิอืดมันสิไปไข่ในท้องมันนะ
ตาย มันสิไปอืดในท้องมัน
แม่น
ตาย
คือให้มันอาหารมันอืดซะก่อนอมน้ำเต็มที่เขาจะมาหว่านลง
แน่บัดนี้ตัวนี้อั่นเฮ็ดจั่งใดครับ เดือนหนึ่งแล้วบ่รึ
บ่คือมื้อนี้พอจะได้20กว่ามื้อนี่
อิหยังครับ
ฝนตกช่วงนั้นมันตายแต่มันเหลือหน่อย
มันน็อกน้ำฝนบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
ถ้าฝนตกใส่นี่อันตรายแฮง นี่มันเหลือบ่ถึง 10% นะนี่ในจำนวน
ครับ
100% นี่
บัดนี้พี่เขียวขายอั่นฮวกพร้อมบ่ครับรึจั่งใด
บ่ได้ขายครับเฮ็ดลูกกบขายก็บ่ขายหัว
บ่ อ๋อ ขายฮวกบ่ได้เงินส่ำเฮ็ดลูกกบคือว่าล่ะเนาะ
มันก็คนละกรณีแต่คันคือเฮาขายหวกมันบ่ได้เสี่ยงกับการเป็นโรคเสี่ยงการตายแต่ว่าถ้าขายลูกกบบัดถ้าในกรณีมันตายเฮาก็ลุบบ่
มีต้นทุนมีหยังเนาะ
แม่นแต่ว่า
หัวอาหารเนาะ
ถ้าสมมุติว่าบ่ลุบปั๊บนี่ ถ้าสมมุติว่ากบบ่ตายแหมมันก็บ่ลุบมันได้ดีกว่ากันอยู่ เอาจั่งซี้ถ้าสมมุติว่าเฮาขายหวกเนาะ
อย่างเงี้ย
อย่างที่ละ25มื้อมันจังพอขาย
ครับ
เฮาขายโลนึงก็บ่เกิน200หวกก็สิประมาณ800ตัว
อืม
ต่อโล แต่ถ้าเลี้ยงลูกกบบาดนี่ประมาณเดือนหนึงกับ5มื้อเราสามารถขายตัวละ2บาทถึง3บาทได้แต่สมมุติว่าเป็นเดือนครึ่งนี่3บาท
บัดนี้2 เดือนขึ้นไปก็เป็น
แม่นเป็น
โลละ150
แม่น
โอ้ แน่นอน แน่นอน
ถ้าหมายถึงว่าฉันบ่ตายเลี้ยงเฮ็ดเป็นลูกกบขายดีกว่า
ดีกว่าเนาะ แต่ว่าเราก็เพิ่มต้นทุนคือว่าล่ะ
แม่นเพิ่มต้นทุน
แต่ว่าก็แบกกับความเสี่ยงเอ้า <chuckles> แบกความเสี่ยงว่าสิตายรึสิรอดเนาะ
แม่นแบบความเสี่ยง เออ
แต่ว่ามือใหม่ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะ บ่ต้องเฮ็ดนั่น
แม่น
คือจั่งผมนี่ก็บ่ทันได้มีความรู้นะ ก็เฮ็ดค่อยค่อยขยับไปเรื่อยเรื่อย บัดนี้อั่น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คันนั้นขายนี่ไอ้เขียวขายแบบ เลือกให้ลูกค้าจั่งใดครับ
เลือกเอาแบบพร้อมไข่
ติ มันรู้จั่งใดสิพร้อมไข่
เบิ่งท้องมัน
โอ้ท้องมันเป็นจั่งใด
มันก็สิเป็นมันสิเป็นมุมๆท้องมันอาจจะเป็นจุดดำๆดำๆนะ
พา ผมไปเบิ่งแหน่
ถ้ามันพร้อม ถ้าบ่พร้อมท้องมันก็สิแปรพร้อม
มันเป็น อ้อ
กับผิวหนังมันก็สิสากๆถ้ากบพร้อมไข่
เนี่ย ตัวผู้เดะซั้นน่ะ
ถ้าตัวผู้นี่ก็คือเบิ่งว่ามันสิเป็นแถบเหลืองๆ
อ๋อแต่ผมเห็นในอั่นยูทูบเขาเจ้าว่ามันให้เราสอดมือเข้าไป
กับสอดมือน่ะมันหลอก
โอ้ ไปเฮ็ดเบิ่ง <laughs> มันสิแม่นคือความเขาเจ้าว่าอยู่
มันก็มีหลายหม่องสังเกตอยู่ดอกในกรณีกบ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้
บ่ อั่นทางนี้เพิ่นเฮ็ดพ่อพันธุ์ อั่นทางนี้เป็นตัวแม่เนาะ
แม่นทั้งนี้เป็น
ตัวแม่ก็เฮ็ดหลังคาไว้ครับเพิ่นย้านฝนตกใส่ย้านมันไข่ถิ้มว่าซั้น ป๊าด
นี่
มาอ้วนคัก
คือจังสิถือว่าพร้อม 100% นี่เห็นบ่
อันไหนครับนี่บ่
ท้องมันสิอยากมุมๆนี่ มันสิเริ่มเป็นจุดเพราะว่าไข่มันแก่เต็มที่
อ๋อ ทั้งขามันก็นะสากๆ
แม่มันสากๆนี่ ผิวหนังมันสิสากๆให้เห็นเลยล่ะ
โอ้ อ้าวมาคุ้น
นี่ มันจับดูเพราะว่าเที่ยวจับไปผสม
อ๋อมาคุ้น <laughs> มันสิบ่เป็นเจ้าหญิงเลี้ยงกบ
นี่ พร้อม 100% นี่
โอ
ถือ้ว่าไปมือแรงก็ผสมได้เลยนี่ ถ้ารุ่นนี้จังหวัดระวังบ่ให้มีน้ำเลยถ้าบ่มีน้ำมันไข่ทิ่ม
แล้วบัดนี้อั่นซุมมันถ้าสมมุติว่าผมเอาไปแล้วบ่ทันได้พร้อมจั่งซี้แหมครับเราก็เฮ็ดจั่งซี้ให้เพิ่นบ่
เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะแต่ว่าอย่าให้ถึงน้ำอย่าให้น้ำขัง
ครับ
ถ้าน้ำขังแล้วมันจะไข่ทิ่ม
แล้วก็บ่ต้องให้หัวอาหารสองมื้อ
แม่นถ้าสมมุติว่าอีก2มื้อที่ผสมก็คือให้อดไปเลย
อ๋อ
อดเพื่อหยังขันแรกคือ ถ้ามันกินอาหารปั๊บมันแค่กบท้องบ่ใหญ่บ่จะไข่บ่ไข่ แต่ถ้าอดปุ๊บบัดนี้ถ้าท้องใหญ่ก็หมายถึงว่าไข่มันพอ
มันหาวเนาะ
แม่น
มันหาวใส่น้ำหาวใส่อันโอ้
นี่เบิ่งตัวผู้มัน
บัดนี้ตัวแม่ก็เบิ่งไปแล้วเนาะเบิ่งขางเบิ่งหยังมันเบิ่งท้องมัน บัดนี้ตัวผู้เบิ่งอั่นเบิ่งเทคนิคว่าสิมันความเขาเจ้าว่าอีหลีบ่ <laughs> เอ้าคือสีเหลืองคักแท้ครับบัดนี้
นี่ หมายถึงว่ามันเข้าง่ายซะเดี๋ยวนี้ ถ้าแถบเหลืองสิถือว่ามันพร้อมแล้วนี่ถ้าออกตัวสีเหลืองๆนี่
โอ้
นี่เห็นบ่
แต่เบิ่งครับเบิ่งอันผมเข้าไปใกล้
จะเอาสอดปั๊บไปลูบท้องมันสิล็อกเลย
กอดปั๊บโลดบ่ครับ
กอดปั๊บ
โอ
บานถ้ากบบ่พร้อมปั๊บ้มันสิกลางๆอยู่สิ แต่ต้อง
<laughs> อันนี้ถือว่าบ่แข็งแรงบ่รึจั่งใด
แม่น
บ่ทันได้พร้อม
ถือว่ามันบ่พร้อม
โอ้
กับถ้าโตดำๆมันสิบ่ค่อยพร้อมนี่ถ้าคือจังสิเป็นเอาไปสมมันบ่ค่อยกอดนี่
กอดเบิ่งดูครับ
เห็นบ่นี่ถ้าคือจังสิมันสิบ่ค่อยกอดเห็นบ่
อ๋อ มันแบนออกเนาะ
เห็นบ่นั่น มันสิแตกต่างกันแน่เลย
โอ
เห็นบ่มันยัน้เอาเลยนั่นนี่คือกบบ่พร้อม
คักๆ <laughs> บ่ได้เห็นเป็นบุญตาเทื่อแรกนี่แหละ
ถ้า คือจังสิเฮาสอดกันนั่น
นั่น กอดอิ้งติ้งเลยวะ
น่ะมัน ต้องแน่นเลยนั่น เห็นบ่ถ้าต้นบ่พร้อมมันสิ
ยันบอกไม่ได้นะ
มันยันลงเลย
โอ้ อันนี้ตัวนี้คือเราไปขังไว้2-3มื้อก็ได้เนาะ เพื่อ
แม่น
บัดนี้น้ำในกระสังเราต้องเตรียมน้ำบ่ครับอ้ายเขียว รึเปิดน้ำบาดาลใส่โลดก็ได้บ่รึจั่งใด
ก็ หมายถึง ใส่น้ำบาดาล
ผมก็ใช้น้ำบาดาล
ถ้าในกรณีเป็นเดือน มีนาเมษาใส่น้ำแข็งซอยอยู่นี่
ฮะ
คือหมายถึงว่าเราสูบน้ำใส่ปุ๊บเราเฮ็ดจังได๋ให้น้ำมันเย็น
เออ
ถ้าเราสิสมเอากบปล่อยประมาณทุ่มหนึ่งคือ6 โมงแลงสิเราเอาน้ำแข็งลงถ้าบ่ซ้ำนั้นลงประมาณสอบหนึ่ง
ครับ
เอาน้ำแข็งลงปุ๊บให้มันน้ำแข็งละลายก่อนเราจังเอากบไปลง
บัดนี้
น้ำมันสิเย็น
อุณหภูมิกะว่าประมาณเท่าใดครับ
คล้ายๆน้ำฝน เพราะว่าน้ำฝนสิเย็นได้แม่นบ่
เพราะว่า ปกติน้ำบาดาลก็เย็นอยู่เดะ
กะยังบ่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกรกฎาสิงหาบ่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นเพราะว่าอยู่นี่มันเริ่มสมตั้งแต่เดือนกุมภาปลายกุมภา
ติ อืม ครับ
กุมภามีนาต้องใส่น้ำแข็งซอย
โอ้ มันเป็นเทคนิค
มันสิเย็นช่วยๆแล้วนี่คือเทคนิคคิดเอาเองนะแต่มันถึงได้ผล
ครับ โอ
คือ้น้ำมันสิเย็นกว่ากัน
บางคนก็มันบ่ไข่ก็เป็นสาเหตุอาจสิเพราะว่าน้ำร้อนก็บ่จักเนาะ
แม่น
บางคนคิดว่าน้ำมันเย็น มันบ่เย็นแท้ๆเนาะ
มันบ่เย็นได้ที่ สังเกตเบิ่งน้ำฝนสิเย็นกว่าน้ำปกติเลยล่ะ
เย็นกว่าน้ำบาดาลอีหลีล่ะเนาะ
แม่นเย็นกว่าน้ำบาดาล
โอ้
เอาใส่น้ำแข็งไปลงซอยมัน
ป๊าดได้ เทคนิคอีกแล้วครับ <laughs> มาหม้องนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มเด้อครับ
แต่ว่าธนานี่มาหาแต่ตัวก็ได้นี่ มิถุนากรกฎานี่ถือว่ากบมันพร้อม100%แล้ว
มันรู้ เพิ่นรู้ธรรมชาติของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อืม อันนี้ผมก็สิเอาตัวนี้แหละครับ หาคู่แล้วก็ตัวละ2 บาทเดี๋ยวครับไปเบิ่ง สิเอาจักเท่าใด500ตัวบ่
เอาเท่าไรก็ได้ ไปลองเลี้ยงเบิ่ง
ครับ เอาไปลองเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวจั่งใดจั่งสิแจ้งผลครับ ให้พี่น้องที่เบิ่งนี่ติดตาม <laughs> ผมก็สิถ่ายลงเรื่อยๆอยู่ว่ามันเป็นจั่งใด <laughs> จักสิรอดหรือสิร่วงล่ะ
เจ้าไปถ่ายแต่ของหมู่หลายเจ้าของบ่เฮ็ดหาเขาสอบมามันสิงงเด้อ
แม่น <laughs> อันนี้ก็เลยสิลองเลี้ยงเบิ่งครับ
เจ้าของต้องมีประสบการณ์จริงนำ
ครับ เอาล่ะเอาตัวละ2 บาทน่ะจัก500 ตัวแล้วก็เอาตัวนี้จักหาคู่บ่ครับ
ครับ ครูเดี๋ยวสิคาดให้แบบไปฮอดนี่โอ้แต่ว่ามื้อแรกนี่อย่าเพิ่งไปผสม เป็นหยังมันยังเปลี่ยนสถานที่อยู่
ครับ
อย่างไรจัก2-3มื้อให้มันชินกับสถานที่ซะก่อน
ผมก็บ่ทันได้พร้อมดอกมันทันได้เฮ็ดบ่อแล้ว
แม่น
บัดนี้เราไปเราไว้จั่งใดครับไว้ในบ่อ
ไว้ได้บ่
ไว้ในบ่อแบบถังอั่น
ถ้าเป็นถังสักก็ได้นั่น เอาแค่ให้พ่อน้ำเจียๆพ่อโตมันบ่แห้งแค่นั้น
ครับ
ถ้าเตรียมบ่แล้วก็จะเฮ็ดเนี่ยหากระเบื้องให้มันงุ่ม
ครับ แล้วก็บ่ต้องพึ่งให้อาหารเนาะ
แม่น
ครับ แล้วถ้าเป็นบ่ออั่นปอกท่อส้วมจั่งซี้ได้บ่ครับ
ได้แบบนี้ก็ได้คือบางคนเนาะถ้ากบบ่หลายเขายังผสมใส่ท่อเลยเด้
อ้าวติ
แม่นถ้าเขาคู่หนึ่งสองคู่นี่ เขาผสมใส่ท่อแต่ว่าบาดนี้เวลามันออกไข่มาแล้วปุ๊บ เขาจึงตักเอาไข่มันไปใส่ตากแดดเพราะว่าถ้าอยู่ห่มมันสิบ่ค่อยบ่เด้
อ๋อ
ถ้าอยู่ห่มนี่ไข่มันสิบ่ค่อยแตก
แล้วบัดนี้แดดก็บ่ต้องแดดแรงใส่สแลนบ่ครับใส่
แม่นเห็นบ่น่ะเปิดให้เลยนั่น แดดนี่บ่ผิดสังเกตบ่แล้ว
โอ้
ที่มุงนี่หมายถึงว่ากันนกกลางคืนเด้ นังแต่นกคืนบินมาเนาะถ้ากบน้อยจะง้อจะคอจะแค่อยู่กบ
มันกิน
นกมันลงกิน
โอ้
คือกบมันบ่ย่านแดดอยู่แล้วเพราะมันมีน้ำมันส่วนมันร้อนมันร้อนปุ๊บกระโดดลงน้ำหมด
ครับ
แล้วกบสิแข็งแรงพร้อมจะถือแดด
อืม ธรรมชาติของเขา เขาเจ้าเนาะ
แม่นๆ
คัก ๆ <chuckles> อันนี้ก็สินั่นล่ะผมก็สิลองเอา ห้าคู่ ห้าคู่พอบ่ <laughs> เอาไปลองเบิ่ง ห้าคู่รึซั่น10คู่บ่10คู่ สิบ่ตาย <laughs>
เอาจะขาคู่กับพ่อละ
เนาะเอาไปลองเบิ่งกัน
ไปทดลอง
ลองมันฝีมือครั้งแรกประสบการณ์จะสิได้บอกถูกเนาะเฮ็ด เบิ่งแต่เขาหลายเบิ่งแล้วบ่เฮ็ดจักเทื่อมันก็บ่ได้แล้ว เบิ่งมันต้องได้เฮ็ดพร้อมเลยเนาะ ต้องได้ลงมือเฮ็ดเดะ
แม่น
ก็อันนี้ครับ ขอซื้อนำเพิ่น500โตครับ <chuckles> ขอซื้อนำพี่เขียว500โตตัวละ2บาทเนาะนี่เนาะ อันมันก็ตัวใหญ่อยู่เดะครับบ่ได้ตัวน้อยเดะอ้าวตัวนี้คือหงายท้อง <chuckles> บัดนี้อยู่ในรถเพิ่นบ่อันตายบ่ครับบ่เป็นหยังดอกเนาะ เอาไปก็เอาลงบ่อโลดบ่ครับ <chuckles>
ถ้าเตรียมไว้ก็บ่เป็นหยัง ถ้าบ่เตรียมก็มื้อเช้าก็ได้
อันนี้เพิ่นจับไป <chuckles> อันนี้ถุงละ 200บ่ครับพี่เขียว
เต็มกระต่อย เต็มกระต่อยว่าลงมาเลยจ้าลงมาเลยจ้านะ
200 ตัว
ครับผมสิเบิ่งเพิ่นสิใช้ออกซิเจนให้
เดี๋ยว เต็ม
อันมันตายซะแล้ว
เดี๋ยว
น้ำนิดนึง
โตเลยโตเลยโต
เพราะตัวมันบ่แห้ง
ใส่น้ำน้อยนึง
จะใส่น้ำหลายคือปลาหั่นล่ะ
เออไอ้ที่
ออกซิเจนเข้านี่
เห็นเกิดไปแต่ก็ถ้ามันเกิดในตั้งมันจะได้11เก่าวันได้เดี๋ยวถ้ายุมันเกิดไปมันมี11ว่าเอามาจะเอามา
อืม
เออโตแล้ว
โอ้ยมาแต่ <chuckles> เอาซ้ำหน้าเลย
โง่นี่เสีย 5 บาทแล้วเนาะบ่เสียเนาะตัวเนาะ
<chuckles>
เออบ่ได้เสียเนาะตัวเนาะ
ใส่น้ำจักหน่อยนึงเนาะเอาเจ้า
เพราะมันเมีย
บ่เมื่อป้า
พอบ่ให้ตัวเพิ่นแห้งเนาะ
เนาะ
โอ้
เออ
มีไฟขัดกับไฟขัดด้วยครับ <chuckles> ขัดเป็นโต
เออ
เป็นนับให้นับให้เนาะ น่ะ
ห้าห้า
เฮ็ดดีแห้ง
สี่ หกห้า
เราไปติดตามมันไปล่องเลี้ยงเมือง
บ่จะนับนะ
เจ็ด
สีหลวงที่สีลุง สิมาส่งข่าวครับ <chuckles> สิส่งข่าวเบิ่งสวนเพิ่นครับ <chuckles> เพิ่นเฮ็ดคักมีฟาร์มกบมีอันนี้ก็สิเป็นพวกพ่อแม่พ่อพันธุ์นี่นะครับ บ่อเพาะพันธุ์หลาย เพิ่นนะ <chuckles> ไอ้เขียวกัน <chuckles> จัดการให้อยู่ครับ <chuckles> กำลังหา อันนี้ว่า2 ปีบ่ครับ อันนี้
แล้วก็
นี่
บ่สองข้อถึง2 ปี
อ๋อตัวนี้ปี
แม่นี่ม้วนนี่ก็ปีแรก
บัดนี้อัน ระยะห่างในการอันนั้น
ผสมประมาณ 15 ถึง
ผสม
20 มื้อ
ก็ผสมอีกเทื่อนึง
แม่น
ปีนึงผสมได้จักเทื่อครับ
ประมาณได้6 เทื่ออย่างต่ำ
โอ้ ปีหนึ่งได้6 เทื่อเนาะ
แม่น
บัดเอาไว้ในรถมันบ่เป็นหยังบ่ครับท้ายรถ
บ่เขาสอบจออยู่
อืม โอ้ เนี่ยเป็นหยังคืออั่นเอาอันนี้ใส่ครับ
กันปากมัน บ่บาด
บัดนี้อันนี้มันสิบาดเดะนี่เนาะ
ทาแล้วมันบาด
โอ้ก็เลยใส่เป็นผ้าแยบ่แม่นผ้าอิหยังก็ผ้าพลาสติกดำเนาะ
แม่น แม่น
แล้วบัดนี้ ปูนมันบ่เป็นหยังบ่ครับ
บ่เป็นหยัง
บ่อั่น
คือเฮ็ดแบบนี้มันดีหยังดียามกบเฮาเป็นโรคมันรักษาความสะอาดได้ มันแห้ง
อืม
เห็นบ่นี่
เนี่ยมันอ้าว
หาได้
โอ้เพิ่นตายเนาะ ตัวเหย้าก็มีหวะ
แม่น
จริงๆน่าสิมีอั่นส่งแบบเคอรี่อิหยังได้เนาะ
เขาบ่หลับ เป็นหอยเป็นกบเขาบ่หลับ
รถตงรถตู้ก็บ่รับบ่พี่
แม่น เคยไปถามหลายคนเพราะว่าคือลูกค้าทั้งส่วนหลายนี่เขาจะได้กบพันธุ์นี่เนาะทั้งภาคเหนือ
ครับ
เพราะว่าเขาเลี้ยงมาก่อนเฮาก็จริงแต่เขาเลี้ยงกบเหลือง
แน่
บ้านเขาจะได้สายพันธุ์กบนาบ้าน แต่ว่าบ้านนี้เขาจะได้เก้าคู่10คู่สิเขามาเอาบ่ได้ที่มันไกลหมดล่ะ
ครับ
แต่คือหลีบ่รับบ้าน
<chuckles>
พาม่วนนี่มันต้องใส่กล่องต้องมีน้ำแม่นบ่ล่ะ
ครับ
โอ้ยแต่มันเครือลีรับจนสิขายม่วน
อืม อีหลีแหล้วเนาะ บัดแถวบ้านผมก็บ่ทันมีเดะกบพันธุ์นี่มีแต่สีเหลืองเดะครับ
แม่นบ่ มันสิกบสายพันธุ์นี่มีมาบ่ถึง10ปีเลย เขาผสมลงมา
บัดนี้อั่นบ่อั่นอิหยังก็พ่อมะลิน่ะเพิ่นอยู่ทางใดอ้ายเขียว
อยู่ในบ้านเดี๋ยวสิบอกทางไป
ครับ
เบิ่งหอยเพิ่นหอยหลายหลาย
<chuckles> บัดนี้ สิ <chuckles> ได้จบคลิป <chuckles> สิได้จบคลิปแล้วอั่น สิให้อ้ายเขียวฝากอั่นเบอร์โทร
082
ครับ
866 4505
ครับ
นี่หยังโทรมาถามได้
ครับอัน
ปรึกษาได้
หรืออยากมาเบิ่งก็ทางมายากอยู่จักหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็มันคุ้มค่าไหมครับ เข้ามาเบิ่งเอาโลด <chuckles>
มาเบิ่งของจริง
แม่นมันคุ้มค่าตอนแรกผมก็ว่า <chuckles> เข้ามาก็หลงทีปหลงแถวถามเอา สะซ้ายนะครับ พี่น้องอยากได้ก็เข้ามาถามอ้ายเขียวโทรมาปรึกษาเพิ่นก่อนก็ได้ครับ โทรมาถามโทรมาอยากได้ข้อมูลหยังก็โทรมาได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เข้ามาเบิ่งเข้ามาศึกษาได้ครับ เพิ่นบ่หวงความรู้นะครับ เพิ่นให้เทคนิคให้หยังหลายอยู่ ครับ ก็มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับ ทางอัน YouTube แล้วก็ทางอัน Facebook นะครับ ในช่องหนุ่มอีสานออนทัวร์นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปติดตามว่า ผมสิเลี้ยงมันสิจั่งใด <laughs> มันสิร่วงหรือมันสิรอดนะครับก็อย่าลืมติดตามในช่องนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปอัปคลิปแล้วก็วิธีการเลี้ยงเลี้ยงจั่งใดจั่งซี้นะผมก็สิเฮ็ดตามมันพี่เขียวนี่แหละครับก็สิประยุกต์เอาครับ <laughs> ครับประยุกต์เอา
มาอยู่กับเขาแล้วสถานที่ไหนเหมาะแนวไหน
ตามสิ่งแวดล้อมตามสภาพแวดล้อมเราเนาะ